เตรียม รับพร รางวัล จากการได้ให้ ฐานะบอดี บอดีแปลว่าคน แปลว่ามนุษย์ มนุษย์ผู้เกิดมาให้การให้เป็นบารมี เป็นกำลังภายในจิต ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ไม่มีสี ไม่มีรูปร่าง เป็นตัวเป็นตนให้เห็น แต่มันเป็นพลังงาน ที่ติดอยู่กับจิตตธาตุ ถ้าธาตุให้นี่ มีมากในจิตดวงใด จิตดวงนั้นก็มีพลังมาก พลังในทางที่ คิดอยากจะทำความดี อยากจะพูดดี มันจะเป็นพลังฝ่ายบวก ดังนั้นคนที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ จะต้องมีพลังชนิดนี้อยู่ในจิตธาตุ คนที่ไม่เคยให้อะไรเลย แล้วก็พ้นจากทุกข์ ไม่มีหรอก ไม่มีในจักรวาล นี้และจักรวาลไหนๆ จริงๆจักรวาลเองก็แสดงว่า ต้องการจิตที่ดี ไปอาศัยอยู่ในภพภูมิของตน ไปอยู่เป็นหมู่เป็นคณะของตน พวกฐานะบดีก็จะไปอยู่กับพวกฐานะบดี พวกอฐานะ ก็จะไปสรรเสริญรวมกันอยู่ ในผู้ในหมู่ที่ไม่ให้ เธอ เธอว่าไหม ก็ของของเรามันเป็นสิทธิของเรา มันเจาะจงมาแล้วว่าเพื่อเป็นของเราให้เพื่อเราเท่านั้น อย่าเอาไปให้คนอื่นเด็ดขาด จะทำให้คนอื่นเคยตัว อย่าไปใส่บาตรนะ พระจะไม่ยอมทำมาหากิน <laughs> อยากได้ผ้าผ่อนท่อนสบาย ไปทำไร่ทำนา ค้าขาย หาซื้อใส่ซื้อนุ่งเอง ฉันไปสังเกตดูมาแล้วไม่มีใครเป็นเปี้ยเป็นง่อย มาเดิน เรียงกันเป็นแถวขอเขากิน ยิ้มย่อยิ้มแย้มผ่องใสเจ้า ไม่มีสลดเลยไม่มีอายเลยวะ หน้าไม่อายเลยนะว่างั้นเถอะเออ สบายอะที่ ไม่เหนื่อยไม่อะไรนี่ ก็ยังมีคนมาให้อีกแก พวกนี้แหละ ทำให้พวกนี้ไม่ไปทำมาหากิน สาธุ แล้วแต่จะคิด คนที่คิดอย่างนั้นมุมนั้นก็มี คนที่คิดมุม ตรงข้ามก็มี เออ คิดไม่เหมือนกัน คิดต่างกัน เธอ พวกที่เดินไปเนี่ย ไปขอเขากินเนี่ย คือพวกที่ไม่ทำบาปแล้ว ไม่ทำความชั่วแล้ว ไม่ด่าพ่อตีแม่ ไม่ทะเลาะกับพี่กับน้อง จะท้องเดียวกันหรือต่างท้องก็เถอะ พวกนี้ทำดีกับคนไม่เลือกหน้า ไม่เลือกตระกูล พวกนี้มีเมตตา แม้กระทั่งกับเดรัจฉาน นับภาษาอะไรกับมนุษย์ พวกที่เดินหัวโลนไปเป็นแถวๆเนี่ย พวกที่ไม่ฆ่าใคร ไม่ประหัตประหารใครแล้ว ด้วยมือด้วยท่อนไม้ด้วยก้อนดิน เป็นพวกที่ไม่กล่าวผรุสวาจา คำหยาบคาย เป็นพวกที่ไม่นินทา ไม่ใส่ความผู้อื่น แถวบ้านจะเรียกว่าเป็นคนปากไม่จัด ว่างั้น เออ บางพวกคิดอย่างนี้ นั่นนะนั่นนะ คนที่อยู่ หน้าสุดนั่นนะ เป็นกษัตริย์นะแก เป็นโอรสเป็นลูกกษัตริย์ คนที่เดินติดกับท่านมานั้น เคยเป็นคนจันทาน ไม่มีวรรณะหรอก เอา ไปเดินใกล้กันการกินีมันไม่ติดท่านหรอกหรือ เออว่าไม่เห็นรังเกียจนะ องค์ที่สามนั่น ไม่เปี้ยไม่ง่อย เป็นลูกเศรษฐี มาถือกระเบื้องขอเขากินนะ อืม คนที่สี่นั้นรับราชการใหญ่โตมโหฬาร เงินเดือนก็แพงลาออกซะนี่ มาโกนหัวประจานตัวเอง อืม ลูกเต้าก็มี ภรรยาก็ดีดี แต่ทำไมมาหากินอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะ นะ มีครบหมดนะ ที่อยู่ในแถวทั้งหลายเหล่านี้ นะ อันนี้จะกล่าวถึงพุทธกาล อาจมีพระพุทธเจ้า และเจ้าสักยะ เมืองรองทั้งหลาย เมื่อ สองพัน ห้าร้อย กว่าปี สองพันหกร้อย ปี สองพันหกร้อยสิบสี่ ปี สิบเอ็ด ปีประมาณนั้นมั้ง อืม เนี่ย ไม่ใช่ว่าภาพเหล่านี้มันมาเกิดเอาในคนยุคนี้ คนยุคก่อน เขาฉลาด ไม่มีพวกนี้พวกนี้อยู่ไม่ได้หากินไม่ได้หรอก เปล่าเลย มีมาตั้งแต่ยุคก่อน ยิ่งกว่านี้ด้วย อืม จำนวนนะ จำนวนนะ เดินมาเป็นเส้น คนนั้นจีวร กักแดงคนนั้นกักเหลืองแก่นขนุน คนนั้นกักประดู่ รูปนั้น มองไม่ออกว่าสีอะไรวะ อย่างกับปีศาจคุกฝุ่นนะนะ แต่ท่านสิ้นกิเลสแล้วนะนะแก เขาด่าเขาตี ท่านก็เฉยไม่โต้ตอบ ทั้งที่เป็นโจรมาก่อน ไม่ใช่ว่าไม่เป็นมวยหรอก เป็นโจรแล้วยิ่งกับมวยอีก แต่พอมาโกนหัวห่มผ้าชนชนิดนี้แล้วก็อยู่กับป่า ไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับดาบกับมีดอะไรเลย <laughs> นะ มาเดินต่อแถวเขาอยู่นั้นนะเพิ่งบวช โจรกลับใจ มีหมด อยู่ในแถวนี้ หลากหลายเหลือเกิน เดินตามพระพุทธองค์อยู่ นะ ไม่รู้เห็นดิบเห็นดีอะไรล่ะ นะ อันนี้คือความจริง ของ สมณะ ของพระโคดม โคตมะ เป็นประเพณี กรณียกิจข้อที่หนึ่งนะ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ เธอต้องขอเขากินนะ ชาติตระกูลเธอสูงส่ง เคยแต่ให้เขากิน อยู่ๆเธอมาเดินขอเขากิน เธอไม่อายดอกหรือ ไม่อายแล้ว อืม ไม่อายแล้ว การขอด้วยวิธีนี้ ทำให้สบายใจอิ่มเอิบ ไม่ขอด้วยการอ้อนวอน ไม่ขอด้วยการปรุงแต่ง ทำให้คนอื่นเขา อยากจะให้ เปล่า ไม่ได้คิดอะ ถึงเวลาแค่นั้นนะ คว้าบาตรใส่จะงอยบ่า เดินไปตาม ตรอก ตามถนนทั้งหลาย ไม่รู้หรอก จะเจอใครบ้าง จะได้อะไรมาบ้าง เดินไป แล้วก็เดินกลับ ใครให้ ก็เปิดฝารับ ใครไม่ให้ ก็อย่าไปหยุดให้เขาเก้อเขิน เลยไปเสีย นะ อย่าหันไปมองหน้าเดี๋ยวจะจดจำแล้วเอาไปเป็นอคติ ไอ้หมอนี่ไม่ให้กู มองไปเสร็จเออนี่นี่รีบไปหาคนนี้ คนนี้ให้แต่ของที่ดีๆ จำหน้าไว้ ไม่ ถึงจะไม่มองหน้าผู้หน้าคนแล้วไงพวกเนี้ย กลัว กลัวนิสัยเก่ากิเลสเก่า มันจะจดจำเอาไว้เป็นอคติ จะทำดีเฉพาะกับคนที่ทำดีกับตัวเองด้วย จะเกลียดจะชังเนี่ย จะสาปจะแช่ง กับคนที่ไม่ทำดีกับตัวเองกลัว ฉันกำลังจะฝึกเสมออยู่ จึงไม่มองหน้ามนุษย์มนาแล้ว เออมองที่ว่ามันจะมีกิ้งกือไส้เดือน งูเงี้ยวเขี้ยวขอไหลผา เลื้อยผ่าน จะไปเหยียบไปย่ำมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะเนี่ย สมณะของพระโคดม ท่านสอนมาอย่างนี้ เอามาบอกต่อ จงจดจำคำบอกนี้ไว้ คำบอกนี้ จะมีผู้กล่าวหรือผู้ได้ยิน อีกอย่างเก่ง สองพันห้าร้อย ปี ต่อไปไม่มีใครหรอก ที่จะมากล่าวมา พูดถึง หรือมากระทำ ในกรรมเหล่านี้ สิ้นศาสนายุกาล เขาจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ ให้ดีอย่างง้นไม่ให้ดีไม่มีไม่มี ศีลสมาธิภาวนา มันดีจริงฌานมันสงบจริงไม่มี ฌานเชิญอะไรไม่รู้มันรู้แต่ฌานชราแหละ รู้แต่นอกฌาน ไอ้ฌานไอ้ญาณทางพุทธะเนี่ยหมด แม้แต่คนที่จะกล่าวนะโมตัสสะ ก็ไม่มี เอาแค่ประโยคสั้นๆนะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มี ไม่มีพระผู้พระไม่มีใครรู้จักพระผู้มีพระภาคเจ้า ตัวเป็นยังไงเหรอ คนไม่มีกิเลสได้ยินมาว่าอย่างนั้นมีเหรอ คนไม่โกรธอะไรเลยมีเหรอ ยุคนั้นไม่มีใครทำอะไรให้น่าโกรธเลยเหรอ ฉันไม่เชื่อว่ามีอ่ะ อืม เออนั่นน่ะสิ เกิดมาแกเคยเจอคนโกรธกันคนทะเลาะกันไหมโอ้ยข้างบ้านฉันบ่อยเลยแก เห็นแต่อย่างนั้นนะ แล้วใครจะเชื่อล่ะ ว่าคนไม่โกรธมี เคยมีอยู่จริง เออนะ ใครจะทนได้แก เกินไป ยกยอกันเกินไป ยุคนั้นแหละที่เรียกว่าสิ้นศาสนายุกาล ก็คือสิ้นคำสอน สิ้นคำบอกกล่าวต่อ ไม่มี อีกไม่นานนักหรอก สองพันห้าร้อย ปีนี้ ไม่นาน อีกยี่สิบห้าชั่วคนนะหมดแล้ว อ่ะ ท่านได้ให้แล้ว นั่นแหละ ผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำตามคำสอน แปลว่าผู้บูชาธรรม บูชาธรรมะ บูชาคำสอนด้วยการกระทำตาม <coughs> ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศตอบแทน รับพร ยะถาวรีวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติละโสยธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง